โรงเรียนชุมชนบ้านโพธิ์สองห้องวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขต 2 บริหารงานโดย ท่านผู้อำนวยการ ดร.วรารัตน์ อนุสัตย์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 18 คน นักเรียนจำนวน 204 คน จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยใช้รูปแบบการจัดกิจกรรม ให้โครงงานคุณธรรม เป็นตัวนำความรู้สู่ห้องเรียน โรงเรียนชุมชนบ้านโพธิ์สองห้องวิทยา ขับเคลื่อนการดำเนินงานพัฒนาคุณธรรมด้วยสภานักเรียน ตามโครงการปลูกฝังคุณธรรมจริยาด้วยสภานักเรียน ปฏิบัติจนเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งในโรงเรียนและในสังคม ซึ่งทางโรงเรียนของเรามีกลไกในการขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จ นั่นก็คือ การประเมินเพื่อเปิดใจร่วมกันพัฒนา ทั้งรูปแบบที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการ เมื่อปฏิบัติกิจกรรมแล้วเสร็จตามโครงงาน จะมีการประชุมสะท้อนผลหลังการทำกิจกรรมทุกครั้ง ซึ่งเรียกว่า AAR เป็นการประชุมแบบเปิดใจ โดยนักเรียนนั่งเป็นวงกลม เข่าชิดเข่า เพื่อเปิดใจแสดงความคิดเห็นกันอย่างมีเหตุผล และนำข้อเสนอแนะเหล่านั้นมาปรับปรุงพัฒนางานให้ดีขึ้นในครั้งต่อไป นอกจากนั้น เรายังมีกระบวนการสร้างเครือข่ายร่วมพัฒนา โรงเรียนได้ขยายเครือข่ายโรงเรียนร่วมพัฒนาคุณธรรม ให้กับโรงเรียนในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และเขตการศึกษาอื่นๆ ในจังหวัดมหาสารคาม รวม 40 โรงเรียน โดยมีผู้บริหาร คณะครูแกนนำ นักเรียนแกนนำ เป็นวิทยากรในการจัดค่ายคุณธรรม จัดอบรมนักเรียนแกนนำสภานักเรียนให้กับโรงเรียนเครือข่าย ในการดำเนินงานตลอดปีการศึกษา คณะกรรมการสภานักเรียนได้ร่วมวางแผนกับคณะครูที่ปรึกษาแต่ละโครงงาน กำหนดกิจกรรมปฏิบัติร่วมกัน เพื่อให้นักเรียนรู้จักวางแผน การทำงานเป็นทีม แบ่งหน้าที่รับผิดชอบ พี่คอยช่วยเหลือแนะนำน้องๆ และส่งเสริมคุณธรรมความซื่อสัตย์ให้กับผู้เรียน กิจกรรมดาวประจำเดือน เป็นกิจกรรมการประเมินการทำงานร่วมกันของนักเรียน ประเมินคุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียน โดยเฉพาะคุณธรรมความซื่อสัตย์ ประกอบด้วย กิจกรรมวินัยดี ประเมินการแต่งกายและการทำกิจกรรมกลุ่มในอาคารอเนกประสงค์ กิจกรรมชีวีปลอดภัย ประเมินการเข้าแถว เดินแถว ทำกิจกรรมภายในโรงเรียน กิจกรรมรวมใจสะอาด ประเมินการทำความสะอาดบริเวณพื้นที่รับผิดชอบตามกลุ่มโครงงาน ซึ่งทั้ง 3 กิจกรรมนี้จะปลูกฝังและส่งเสริมคุณธรรมความซื่อสัตย์ให้กับผู้เรียน พอนักเรียนได้ลงมือปฏิบัติทุกวันจนเกิดเป็นนิสัยที่ยั่งยืน รู้จักหน้าที่ของตนเอง มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น ซึ่งผลการประเมินดาวประจำเดือนจะประกาศผลทุกสิ้นเดือน เพื่อสะสมคะแนน เมื่อสิ้นปีการศึกษา โครงงานที่มีคะแนนสูงสุด ก็จะได้รับทุนการศึกษาทั้งโครงงาน กิจกรรม 365 วันมหัศจรรย์ที่รอคอย เป็นกิจกรรมการประเมินเมื่อสิ้นปีการศึกษา โดยแต่ละโครงงานจะเป็นเจ้าภาพหลักในการจัดกิจกรรม เพื่อประกวดตามกลุ่มโครงงาน เช่น กิจกรรมร้องเพลงคู่ชายหญิง กิจกรรมน้ำปั่นเพื่อสุขภาพ กิจกรรมการประกวดชุดรีไซเคิล โดยเริ่มตั้งแต่การวางแผนการทำงาน ออกแบบกิจกรรม ประเมินผล สรุปผลการทำงานด้วยตัวเอง ทำให้นักเรียนรู้จักบทบาทหน้าที่ของตนเอง ปฏิบัติงานจนประสบผลสำเร็จ เกิดความภาคภูมิใจในผลงาน เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรมความซื่อสัตย์ ทั้งต่อตนเอง ต่อผู้อื่น และสังคม